สวัสดีครับ สมาชิกของทรรศนะฟุตบอล VIP นะครับและรายแอด @spinoza นะครับวันนี้กลับมาเจอกันนะครับวันเสาร์ที่ 26 ธันวาคมนะครับวันนี้ครับเป็นธรรมเนียมนะครับที่โปรแกรมฟุตบอลลีกอังกฤษลีกสกอตแลนด์รวมถึงลีกย่อยต่างๆเนี่ยยังมีลงสนามในหลังจากผ่านพ้นวันคริสต์มาสมานะครับวันนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอล 3 คู่นะครับที่น่าสนใจนะครับใน 3 ลีกนะครับเริ่มกันที่คู่แรกครับไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นการเจอกันระหว่างฟูแล่มครับเปิดบ้านพบกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับฟูแล่มผลงานช่วงหลังเริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางนะครับการที่สกอตต์พาร์เกอร์เนี่ยปรับแท็กติกนะครับมาใช้ 3-4-3 เกมรับเนี่ยมีความเหนียวแน่นมากขึ้นครับโกอย่างอันฟองอาเรโอราเหนียวมากขึ้นครับกองหลังตัวเก่งอย่างโยคิมอันเดอร์เซนเนี่ยคุมแผงหลังดีและแนวรุกครับตอนนี้นักเตะอย่างพวกอเดโมรารุกแมนบ๊อบบี้ริอีวานคาเลโลเนี่ยยิ่งเล่นยิ่งเข้าขากันมากขึ้นนะครับวันนี้ครับได้เล่นในบ้านนะครับเจอกับทางนักบุญครับซึ่งผลงานนักเตะเนี่ยอาจจะดูดีกว่านะครับแต่วันนี้ครับพวกเขาเนี่ยมีปัญหานะครับสภาพทีมหมดสิทธิ์ใช้งานแดนนี่อิงสจวตอาร์มสตองเนธานเรดมอนรวมถึงโอริโอโรเมนนะครับตรงนี้ครับทำให้สภาพทีมเนี่ยดูแล้วหวังผลลำบากมากขึ้นครับมีปัญหาทั้งเกมรับแดนกลางและแนวรุกนะครับวันนี้ครับเป็นฟูแล่มซึ่งดีขึ้นนะครับอย่างที่เรียนไปแท็กติก 3-4-3 ลงตัวมากขึ้นแล้วก็สภาพทีมพอมากกว่ากำแพงครับเปิดมาให้ที่นักบุญนะครับเป็นต่อ 0.25 คุณครับเชียร์2หน้าของทางเจ้าถิ่นครับเชื่อว่าเจ้าสัวน้อยฟูแล่มวันนี้จะมี1แต้มติดมือในบ้านได้เป็นอย่างน้อยเชียร์ฟูแล่มนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ชิพสกอตแลนด์นะครับเป็นการเจอกันระหว่างเรนเจอร์นะครับเปิดบ้านพบกับฮิเบอร์เนียนครับเรนเจอร์ของสตีเวนเจอร์ราร์ดผลงานยอดเยี่ยมนะครับล้างจากผลครับแต่ช่วงหลังเนี่ยผมมองครับว่าเจอร์ราร์ดเนี่ยให้ลูกทีมเนี่ยเล่นแบบเน้นผลมากขึ้นครับหลังจากที่เจอโปรแกรมถี่ยิบแล้วก็สภาพร่างกายนักเตะเนี่ยดูแล้วไม่สดเหมือนเดิมครับวันนี้ครับเจอกับทางฮิเบอร์เนียนครับซึ่งถือว่าเป็นทีมเยือนซึ่งผลงานช่วงหลังเนี่ยแกร่งเป็นอย่างมากครับ9เกมหลังสุดเนี่ยไม่ปราชัยเป็นทีมที่เกมรับเหนียวแน่นจังหวะโต้กลับเนี่ยหวังผลได้กำแพงครับเปิดมาให้ที่เรนเจอร์ครับเป็นต่อ 1.5 ชั่วโมงนี้ครับผมมองว่าบอลของเรนเจอร์เนี่ยเน้นผลมากขึ้นโอกาสยิงขาดเป็นเรื่องยากมากเชียร์บอลรองครับเชื่อว่าวันนี้ฮิเบอร์เนียนสู้ได้และจะไม่แพ้ใครเขาออกมาเชียร์ฮิเบอร์เนียนนะครับแล้วก็ปิดท้ายครับไปกันที่ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับเป็นการเจอกันระหว่างบริสตอลซิตี้เปิดบ้านพบกับวีคอมครับบริสตอลซิตี้ผลงานปีนี้ตกลงไปเยอะครับแต่นี้ครับอย่างน้อยเนี่ยได้กลับมาเข้านะครับสภาพทีมเนี่ยถือว่าพร้อมมากขึ้นนักเตะแกนหลักเนี่ยอยู่กันครบนะครับวันนี้ครับได้เปิดบ้านเจอกับทางวีคอมครับน้องใหม่ซึ่งตอนนี้ผลงานแย่มากหลังบวยเป็นทีมที่เกณฑ์นักเตะเนี่ยค่อนข้างแย่นะครับแล้วก็ผลงานการเล่นเนี่ยถอยหลังลงคอนครับกำแพงครับเปิดมาให้ที่บริสตอลซิตี้เป็นต่อ 0.5 คุณครับซื้อใจบอลเจ้าถิ่นครับสุดท้ายเชื่อว่ามีโอกาสเรียกคืนความมั่นใจด้วยการเก็บ3แต้มได้เชียร์บอลต่อเชียร์บริสตอลซิตี้นะครับวันนี้ครับ3ทีมคลิปนี้ฟุตบอลคือวันเสาร์เชียร์ฟูแล่มเชียร์ฮิเบอร์เนียนและเชียร์บริสตอลซิตี้นะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ